This ocean drive is doing me just fine. 'Cause after leaving tonight, I'm all tense up inside. Though it's not what I need, 'cause it's not the right time. But that may not be for me to decide. Me to decide. I took one look at you, and I felt the need. I wanted to be more than just friends. I took one look at you, and I felt the need. I wanted to be more, be more than just friends. Earlier tonight, I felt it was time. Heading out for an evening with some of my friends. Some of my friends. That's when I met you. Is it love at first sight? But I need healing time before this begins. I took one look at you, and I felt the need. I wanted to be more.
สวัสดีครับ
ครับ tonywrap นะครับ วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ วันนี้เราอยู่กับดารานะครับสังกัดช่องสามนะครับ คุณเบิร์ด กิตติธัชนะครับคุณเบิร์ดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่โทนี่ครับ
เห็นว่าโทรมาวันก่อน
ใช่
นำรถมาแต่งเนี่ยวันนี้เอารถอะไรมาแต่งครับผม
เป็นนิสสัน จี ที อาร์ อาร์ สามห้า ครับ
อาร์ สามห้า นะครับคันนี้เดิมเป็นสีอะไรครับคุณเบิร์ด
สีเดิมเป็นสีขาวมุกนะครับแต่ว่า
สีเดิมขาวมุกครับผม
อยากได้สีที่มันขาวไปเลยขาวแบบสว่างใช่
ให้มัน bright ไปเลยอันนี้ก็เลยมาทำเป็นสีขาวด้าน ออกเป็นแนวขาวสว่างเลย
ครับ
เรียกว่าจอดคู่กับสีขาวทั่วไปนี่
สี
สีขาวหรือดูธรรมดาไปเลยนะครับ
สีตกไปเลยใช่
แล้วอันนี้ก็เห็นว่าคุณเบิร์ตมีรีสอร์ทอยู่
อ่าใช่ที่จันทบุรีครับชื่อเกสรจันทร์รีสอร์ทแล้วก็สมายบีชบูติครีสอร์ทครับ
ที่จันทร์ชื่ออะไรครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เห็นว่าขับไปไปกลับบ่อยมาก
ใช่ครับไปกลับนะครับก็
สะเก็ดหินเยอะไหมครับที่เวลา
ก็ระหว่างทางอ่ามีมีครับผม
ก็มีบ้าง ตามการใช้งาน
ใช่ก็เลยต้องมา wrap เพื่อป้องกัน
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็ช่วยกันรอยได้ด้วย
ใช่ครับ
เหมือนกับลักษณะก็เหมือนกัน เวลาเราซื้อมือถือเราก็ติดฟิล์มกันรอย มีรถเราก็ต้องรักรถ
ใช่ต้อง wrap
ติดฟิล์มกันรอยรถนิดนึงนะครับ
ใช่ต้องมา
แล้วคุณเบิร์ตช่วงนี้ผลงานมีละครเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่าตอนนี้ที่กำลัง on air นะครับก็มีซีรีส์เดือนโจรครับทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งครับแล้วก็กำลังถ่ายละครเรื่องรากบุญภาคสองนะฮะแล้วก็จะมีอ่าละครกำลังจะ on air ก็คือเสือสิงห์กระทิงบ้องครับผมทางช่องสามนะครับ
ครับ อืมเสือสิงห์กระทิงบ้องนะครับเป็นแนวแบบ
อ่า
comedy
อ่าเสือสิงห์กระทิงบ้องเป็นแนว
แนวแนว
comedy ครับ
ดีครับผมยังไงลูกค้าเราก็ติดตามชมได้หรือจะไปดูถ้าดูไม่ทัน
ก็ไปดู YouTube ย้อนหลังได้
ดู YouTube ย้อนหลังได้หรือไลค์ที่แฟนเพจ
แฟนเพจเบิร์ดกิติทัศน์นะครับ
เบิร์ดกิติทัศน์ได้ครับ แล้ว เป็นไงบ้างครับ พอได้ไหมครับผลงาน
ต้องบอกว่า อ่าพอใจอย่างมากเลยเพราะว่า
โอ้ขอบคุณมากครับผม
เพราะว่าเห็นจากอ่าใน YouTube นะเพราะว่ามีเขาเรียกว่าซุปเปอร์คาร์หลายคันน่ะเขา
ครับ ครับผม
ให้ความไว้วางใจกับพี่โทนี่ให้มา
ครับผม
wrap รถ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนกันเองก็บอกต่อกันเนี้ยแหละ
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีดารามาทำกันเห็นพี่ๆที่ช่องสามมาทำกันหลายท่านอยู่ก็มี
อ๋อครับ
เอ่อหลายท่านเลย พี่ป๋อณัฐวุฒิ
พี่บีมสรัญยู
พี่บีมพี่พี่เจเพชรจ้านะครับผมก็ยังไงต้องขอบคุณมาก
ใช่ไหม อ่า ครับ
ที่วันนี้สละเวลามาเอารถมาแต่ง
ครับ
ให้เราเป็นเกียรตินะครับผม
ใช่ครับ
ครับผมยังไงต้องขอบพระคุณมากครับคุณเบิร์ต
ครับสวัสดีครับพี่โทนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
Look at you, I felt the need, wanted to be more than just
อันนี้วิดีโอเหรอ นึกว่าภาพนิ่งอะ
ผลงานพอได้ไหมครับคุณเบิร์ต
ได้ครับ รอเลยอ่ะ
One look at you, and I felt the need, wanted to be more than just friends. I one look at
ถ้าหากว่าใครสนใจจะ wrap รถนะครับไว้วางใจ tonywrap เท่านั้นนะครับ
I felt the need, wanted to be more than just friends. I one look at you, and I felt the need, wanted to be more than just.